โมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ
เรารู้โลกไม่รู้ธรรม แต่พอเรามารู้ธรรมเราก็จะรู้โลกแล้วตอนนี้
พิสูจน์ได้นะฮะ เราเนี่ยพิสูจน์ได้นะถ้าเราฝึกอะ เพราะเราทำกรรมอะไรไว้ล่ะกายกรรมวจีกรรมมโนกรรม มันก็อยู่ตรงนั้นน่ะที่เรา ทำล่ะ อยู่นะไม่ใช่ไม่อยู่แต่จิตเราเนี่ยเป็นตัวบันทึก แต่ถ้าเรานึกอะมา ถ้าเราไม่นึกอะมันมาไหมไม่มา ทีนี้กรรมพวกนี้มันส่งผลด้วยอะไร ด้วยตาหูจมูกลิ้นกาย โดยที่เราไม่รู้สึก ถ้าเราฝึกเนี่ยเราจะรู้สึกละ เริ่มรู้สึกละ เพราะปัจจุบันมันมาจากอดีต และการกระทำปัจจุบันคืออนาคตคือเตรียมตัวที่ต้องเวียนว่ายตายเกิด อย่าไปติดโลกมันมากท่านบอกเอาพอดี เพราะต้องเตรียมตัวตาย ต้องคิดยาวๆไม่ใช่คิดชาติเดียว คนคิดชาติเดียวคือคนคิดสั้นนะ คนไม่เชื่อนะนี่คือฐาน จริงๆเลย ฐานของความเชื่อเลยอะ ถ้าสัมผัสได้ถ้าพิสูจน์ได้เนี่ยท่านให้พิสูจน์นะหลวงพ่อเนี่ย หลวงตาไปฝึกกับท่านตั้งแต่อายุ29 ปีฮะ ตอนนั้นยังทำงานอยู่แบงก์กสิกรอยู่นะฮะ มาบวชตอนอายุ44ฮะ บวชเสร็จก็มาที่ถ้ำเมืองหน้าเลย ภายใน3 เดือนนั่นแหละ มาถึงถ้ำเมืองหน้า มาได้ยังไงก็ไม่รู้ ประมาณนั่นแหละเพราะเราท่านเนี่ย ต้องฝึกฮะไม่ฝึกไม่ได้นะฮะ